เช้านี้ที่สารภีครับผมอันแน่โทรกินที่นอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีนัดมี plan เดินทางในเชียงใหม่กับคุณเบียร์ทิตมนนะครับ แล้วก็ผมน่าจะ late ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ไม่ได้เช้าด้วยน่าจะเป็นช่วงเวลาสายๆครับ9:30แล้วก็ที่สำคัญอากาศยังเย็นอยู่เลยนะไม่ร้อนนะตอนแรกคิดว่าจะร้อนแบบบ้านผมเลย แต่ตอนนี้อากาศดีครับก็ประมาณองศาความเย็นอยู่ที่น่าจะ 22 ถึง 24 นี่แหละชัวร์เลยนะ แต่ที่สำคัญครับที่นี่เน็ตเร็วครับเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้ามานี่ไม่ผิดหวังเลยนะแล้วเมื่อคืนผมนั่งทำงานเพลินเลยนะเพราะเน็ตเร็วนะดูนะ up speed ดาวน์โหลดและอัพโหลดโอ้โหดูกระจายดู เป็นไงอะดาวน์โหลดต้องน่าจะอยู่ประมาณ 30 เมกผมนั่งดูนะ แต่อัพโหลดโคตรเร็วเลยนะ 40 กว่าเมกเมื่อคืนผมนั่งทำงานอยู่ป๊อดใครจะไปเชื่อ 50 หรือเปล่านั่น ดูดิ โอ้โห ดูเพื่อนๆเห็นไหม สุดยอดนะ คราวหน้ามาผมจะมาพักที่นี่เลย โอ้โห 53 เมก โอ้โห อลังการงานสร้างครับกับการทำงานแล้วก็การมาพักที่นี่ห้องพักก็ดีนะ แถมเจ้าของก็ใจดีด้วยนะคุยเป็นกันเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปหาคุณเบียร์ทิติมนที่ด้านหลังที่ผมพักก่อนนะครับ คือทันว่าละน่าเป็นหอพักนะ แต่ว่า โอ้โห ข้างในอลังการงานสร้างคล้ายๆโรงแรมเลยนะใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวไปดีกว่าครับ เดินทางไปตรงนี้ประมาณไม่เกิน 10 นาทีครับ เดี๋ยวเจอคุณเบียร์ทิติมนกับการเดินทางครั้งใหม่ วันนี้ที่เชียงใหม่ครับ กับเส้นทางใหม่ที่ผมกำลังจะเดินทางด้วยนางเอกสำรองของคุณเบียร์ครับ ก็ยังติดตามชมการเดินทางของผมครับอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อนะครับไปทางมาถึงบ้านคุณเบียร์ทิตมนเรียบร้อยครับ ก็ประตูปิดอยู่นะ ไม่รู้ว่านางเอกสำรองของคุณเบียร์จะตื่นหรือยังบาสได้ยินเสียงผมมาแต่ไกลเลยนะ แล้วคุณเบียร์หายไปไหนครับฮะชี้อยู่บาสไม่น่าบอกให้รู้เดี๋ยวคุณเบียร์ชี้อยู่นะแต่รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไร แล้ววันนี้จะพาผมไปเที่ยวไหนอะ
พาไปเที่ยวบนดอยค่ะ
บนดอยดอยที่ไหนอะ
ดอยบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ที่เมื่อวานที่ผมไปกินกาแฟนะ
ขึ้นไปข้างบนอีก
อ๋อมีอีกเหรอ
มีค่ะมีญาติอยู่ข้างบน
อ๋อแล้ว
เป็นคนดอย
อ๋อมีญาติคนดอยด้วยปาร์ตนะแล้วก็
ก็เป็นคนดอย <laughs> ก็บ้านเนี่ยก็ดอยที่ไปเมื่อวาน
เอ้านี่เป็นคนดอยเหรอ อ๋อนี่เป็นเด็กดอย
เด็กดอย
โอ้โหแล้วถ้าเกิดขึ้นไปเงี้ยมันมีอะไรน่าสนใจบอกได้ไหม
มันก็เป็น รรมชาติอะค่ะบ้านที่อยู่หุบเขาอะค่ะ
นะ จะมีวิวแบบที่ผมไปกินกาแฟเมื่อวานเลยใช่ไหมมีทุ่งนามีป่าเขา
มี ทุ่งนาไม่แน่ใจค่ะน่าจะเป็นป่าเขามากกว่า
อ๋อได้ครับแล้วก็มีหมู่บ้านเก่า
หมู่บ้านก็น่าจะทำมาบ้างอะค่ะก็
ๆก็น่าเจริญบ้างแล้วนะ
เจริญบ้างแล้วอะค่ะ
แล้วเป็นคนอะไรอ่ะข้างบน
คนไทยนี่แหละค่ะ
คนไทยธรรมดานะไม่ใช่พวกอาข่าไม่ใช่เลยนะ
ใช่ค่ะแต่บ้านเขาอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อนะ
บรรยากาศก็จะดีกว่า
ส่วนใหญ่ถ้าพี่ไปเนี่ยถ้าผมไปดีกว่านะถ้ารุ่นเดียวกัน <laughs> ผมมักจะไปตามหานางเอกชาวบ้านเนี่ยไม่รู้ว่านางเอกสำรองหาไว้หรือยังเนี่ยผมได้ข่าวคนเดียวว่าจะพยายามหานางเอกสำรองมาวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอไหม
ก็พี่อันแน่มาทั้งทีเนาะก็ต้องจัดอะค่ะ
อ๋อโอ้โหสุดยอดนะต้องจัดนะ
<laughs> ต้องจัดอะค่ะ
ก็คือเท่าที่ฟังดูนี่ผมก็ลุ้นเลยนะว่า ถ้าเกิดนางเอกสำรองหามาแล้วน่าจะไม่ผิดหวังนะอย่างคุณแคทเมื่อคืนก็ไม่ผิดหวังนะแต่มีพอดีมีน้องชายอยู่มีน้องชาย <laughs> ก็เลยไม่เป็นไรนะก็คุณแคทสนุกดีนะคุณแคทคุยสนุกดีฮะปาร์ตี้ดีนะแต่วันนี้จะดูนางแบบอีกคนหนึ่งไม่รู้จะเหมือนคุณแคทหรือเปล่า
ค่ะ เอาคนละแนวค่ะ
คนละแนว
เป็นสาวน่ารักน่ารักบ้านๆ
ชาวบ้านนะโอ้คอนเซ็ปต์ผมเลยโอ้โหสุดยอด
ใช่ แต่ไม่ใช่แบบบ้านๆนะคะก็คือเขาก็อยู่ข้างบนช่วยแม่ขายของที่ร้านค่ะ
อ่า อ่า อ๋อนี่แหละคอนเซ็ปต์ผมเลยถ้าเป็นสาวไทยก็แบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอย่าลืมชมการเดินทางของผมแล้วก็คุณเอี้ยงแล้วก็คุณเบียร์ที่จะมนกับการเดินทางครั้งนี้ครับรับรองไม่น่าผิดหวัง
ไม่น่า
โอเคจัดไปครับแล้วเจอกันนะครับสุดยอด มาแล้วครับอันนี้คือพระเอกช่องนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับพระเอกของช่องครับที่รวมนางเอกสาวเชียงใหม่ไว้เพียบเลยนะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้มายืมตัวนางเอกทั้งหมดเลยวันนี้
ได้เลยครับได้เลยเอาวันนี้ให้ยืมเต็มที่แล้วครับผม
<laughs> ก็ ขออนุญาตเจ้าของช่องครับว่าผมจะเอานางเอกมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการนำทางที่นี้ถ้าเกิดใครอยากดูนางเอกจริงๆอ่ะไปดูช่องคุณเบียร์ได้ครับว่าคุณเบียร์จะรวมนางเอกสาวเชียงใหม่ไว้นะครับก็สไตล์บ้านๆแบบผมเลยนะเพียงแต่ว่าหลายคนรู้จักวันนี้น่าจะได้รู้จักคุณเบียร์และรวมถึงได้รู้จักนางเอกของคุณเบียร์อาจจะ ลืมสาวต่างประเทศไปก็ว่าได้นะก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางมาของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ความสุขที่การเดินทางนะครับ โอเคนะคุณเบียร์นะ
ครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม
จัดไปครับโอเค
ครับผมครับโอเค
ขึ้นรถดีกว่าเนอะโอเคครับ เส้นทางการเดินทางวันนี้ครับเรามาเส้นทางเดิมครับที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด ก็ได้ คุณเบียร์ทิตมนแล้วก็นางเอกสำรองมาด้วยครับวันนี้ เส้นทางการเดินทางวันนี้จะแตกต่างจากเส้นทางเมื่อวานใช่ไหมครับ วันนี้เราจะเดินทางขึ้นดอยนะครับ แล้วก็ มีอะไรที่จะแนะนำผมไหมผมกำลังงงอยู่พอดีว่าไม่แน่ใจว่ามีอะไรน่าสนใจถึงพาผมมาที่นี่แต่ผมรู้ว่านางเอกน่าสนใจอยู่แล้วอย่างหนึ่ง
มาหานางเอกค่ะ
<laughs> นางเอก
ไปตามหานางเอกบนดอย
นางเอกดอยนะลองชมนะว่าจะสนใจกับเพื่อนๆที่รอคอยไหมว่านางเอกเชียงใหม่ว่าจะเป็นแบบไหนแวะอะไรครับ
เราจะแวะ ร้านขายข้าวหลามก่อน
โอเค
หน้าบ้านน้องส้มค่ะ
อ๋อ
บ้านน้องส้มอยู่ขวามือ
แต่เราไม่มีนางเอกมา present นะตอนนี้
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นะ
นัดน้องเขาไว้แล้ว
เอาน้องเขาอยู่ที่นี่ด้วย
ครับใช่ใช่
ค่ะ
ป๊าดได้เจอก่อนเลยเฮ้ย
<laughs> เจอก่อนเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูนางเอกก่อนนะครับว่าจะสมใจผมแล้วก็สมใจเพื่อนๆหรือเปล่านะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูเขาขายข้าวหลามก่อนโอ้โหริมข้างทางเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเรามาไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้เราได้เจอข้าวหลามแล้วครับ
ไม่ถึงค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวลงรถนะครับขออนุญาตลงไปก่อนนะครับว่า เขาขายข้าวหลามที่นี่เขาขายข้าวหลามแบบไหนเป็นยังไงครับไม่รู้ว่าจะเหมือนที่นครปฐมผมหรือเปล่านะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาดูหน่อยครับ มาแอลเลยนะ
ครับ
พูดภาษาเหนือพูดภาษาเหนือ
อ๋อครับ
อู้ภาษาเหนือ
อันนี้คือเปิ้นทำข้าวหลามกันครับที่บ้านปกคุงบ้านปะเมี่ยงครับผม
อ๋อ บ้านปกคง นะ
อันนี้ก็คือวิธีการทำเป็นแบบชุมชนชาวบ้านก็ทำกันครับ สาว present เรา
นางเอกสำรอง
นี่ขอทายเลยนะครับผมเนาะ
ขอถ่ายเลยเด้อ
ตามวิธีการทำข้าวหลามนะครับเนาะ
อ๋อ
ครับอันนี้เปิ้นเผามายังครับ
อันนี้เผาแล้วจะปอก
อ๋อปอกไว้อยู่
อ๋อ
ต้องมีไฟก่อนปอกก่อนอ่ะปอกก่อนแล้วก็เอามาอัดหน่อย
ได้เหรอ
แล้วก็เผาแล้วเอามาปอก
อ๋อครับ
เผา
ครับปอก
แล้วก็เหลาคือสุดท้าย
อ๋อเหล่าด้วยนะหอมมากเลย
เออหอม
เวลาเขาใช้เนี่ยปิดปากนี่คือ ปกติเขาใช้ไอ้นี่ปิดนะใบอะไรคนละอย่างใบตองอันนี้ใช้ใบเตย
ใบเตย
ใบเตย
ด้วยโอ้โห
เตยที่หอม
แล้วก็มีอะไรมะพร้าวกากมะพร้าวครับ
มีมะพร้าว อัดไปทีนึง
มะพร้าวอ่อน
ครับ
เผาเสร็จแล้วเขาก็มาปอกอันนี้เขาเผานี่คือ นานไหมกว่าจะได้อย่างเงี้ย เผานานไหมครับกว่าจะได้มาเป็นข้าวหลามเนี่ย
อ๋อเป็นเกินชั่วโมงกว่า
ครึ่งชั่วโมงอ๋อ
ครึ่งชั่วโมงกว่าโอ้นี่ครับ
ครับครึ่งชั่วโมง
เป็นรุ่นคุณแม่ทั้งนั้นเลยครับ
กว่าจะสุกอีกนะ
ครับ
คุณแม่คุณป้าครับมารวมตัวกันทำโอ้โหสุดยอดมาก
แล้วมีแบบลูกหลานมาช่วยพ่อครับผม
เหลือแค่นี้เลย
เรียกค่ะ
เป็นกลุ่มแม่บ้านเลยนะ
ครับละเอียดนะครับเนาะอ๋อครับครับ
ตำแหน่งคือที่ตั้งคือเลยนะภูร้อนดอยสะเก็ดมาหน่อยอยู่ซ้ายมือเจอเลย
ใช่ครับน้ำพุร้อนน้ำพุร้อนอยู่ฝั่งขวาเรามาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ่า
น้ำพุร้อนก็อยู่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้
ฝั่งนี้เลยเราเลยทางเข้ามาหน่อยใช่ไหม
ฝั่งนี้เลยครับผม ครับเลยต้องเข้ามาหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ครับผม
อ๋อ
เลยมาแค่200-300 เมตรเองครับ
นะไปดูคลิปเก่าว่าผมเดินทางมายังไงครับก็ไม่ไกลนะแล้วก็ดูวิธีการทำนี่ครับกำลังย่างเลย ไฟที่ใช้ก็คือเป็นไฟเตาฟืนแล้วเขาก็จะมีที่ย่างเป็นปูนะเขา create ขึ้นมา
อ๋อ
เห็นไหม แต่ส่วนผสมอะไม่แน่ใจต้องเดินไปดูคุณแม่ด้านหลังครับป๊าดนี่ ขออนุญาตดูเลยครับ อ๋อ
อัดใบเตยค่ะ
ใบเตย
ค่ะ
นี่เวลาทำนี่คือต้องยังไงอันนี้กรอกไว้อยู่แล้วไหมครับ
นี่กรอกแล้วค่ะ
อันนี้เตรียมจะกรอกใส่
อ๋อขออนุญาตดูครับ
อัดใบเตย
อ๋อนี่คือแผนกอัด
อัดนี้
นี่ครับอัด
ใส่
นี่คืออัดใส่แล้วก็ม้วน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 
ใส่แล้วให้เพื่อนทำ
ครับ
ย่าง
ย่างครับ นี่แล้วเวลาผสมดูครับโอ้โหมาขั้นตอนที่เขากำลังทำมาดีเลย
นั่นแหละเขาทำ
นี่คือใช้ข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จแล้วนะ
แล้วก็ใช้ถั่วดำ
เจ้า
มีน้ำกะทิไหมครับ
มี
น้ำกะทิก็คืออย่างนี้เลย
เจ้า
กะทินี่คือกะทิคั้นเองหรือว่ายังไงครับ
อันนี้คั้นเองเจ้า
คั้นเองเนี่ยโอ้โหสุดยอด นะ
ถ้าซื้อของเขาเนี่ยมันขี้บูดเนาะ
คีบุแล้วก็คือใช้ฝา พลาสติกกรอก
เจ้า
คือเอามาลองแล้วก็กรอกข้าวเหนียวไปนะพอเต็มใช่ไหมครับ
เจ้าพอประมาณนะ
พอประมาณนะ
เคาะมา
น่ะเคาะเคาะเคาะนี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาตั้งไว้ครับเดี๋ยวมีแผนกอัดนี่ครับก็คือคุณแม่ตรงด้านนี้โอ้โหสุดยอด วันหนึ่งทำเยอะไหมครับเนี่ย
700-800 กระบอก
700-800 กระบอกแล้วถ้า ทำเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเวลาเริ่มทำ
ตี 5จ้ะ
ตี 5นี่เริ่มตื่นมาเตรียมกันแล้วนะครับ
เจ้ากว่าจะเสร็จก็ 4 ทุ่มเนาะ
4 ทุ่มโอ้4 ทุ่มเลย
เจ้า <laughs> มันช้าเนาะ เขาก็ช้า
โอ้กว่าจะได้อันหนึ่งก็คือ นานนะกว่า
ค่ะถ้าลำบาก
จะเสร็จวันหนึ่งนั่นคือนานแล้วอย่างนี้ขายกระบอกเท่าไหร่ครับ
มีกระบอก25 20
เขาบอก20 อ๋อ
20 25
20 ถึง 25เออนี่ไม่แพงด้วยโอ้โหเวลาการทำนานมากครับสุดยอดแล้วเป็นไง ขออนุญาตดูต่อครับชอบเป็นที่เป็นอะไรแบบชาวบ้านชาวบ้านทำครับผมก็สไตล์นี้เลยนะขาดชิมข้าวหลามครับที่นี่ว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวเอาขออนุญาตเอามาชิมหนึ่งก่อนหนึ่งอันนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ทีหลังโอเค นางเอกสำรองเอ้านางเอกสำรองซื้อมาแล้วเหรอ <laughs> ขอชิม
ชิมดู
เอาเวลาปอกให้นางเอกปอกก่อนน้องเอกปอกให้หน่อย ให้นางเอกปอกให้หน่อยครับว่าที่นี่ข้าวหลามที่จะอร่อยเหมือนบ้านผมหรือเปล่า
อร่อยกว่าค่ะ
คำขวัญเชียงใหม่นี่บอกให้ฟังหน่อย
ข้าวหลามลำ
เฮ้ยมายังไง <laughs> ดูดิครับ
อันอย่างละแม่
ข้าวหลามเชียงใหม่ลำแต๊ะๆอีกอ่ะ
นี่เป็นไง
ข้าวหลามบ้านโป่งกลุ่มลำแต่แต่
คำขวัญจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมเนี่ยตกลง
ข้าวหลามดีข้าวหลามลำ
ลำแต่แต่น่ะ
อะไร
ข้าวหลามบัวคำดอยสะเก็ด
บัวคำ อันแหละ
ป๋าเนาะโอเค รู้แล้ว ขออนุญาตชิมนะครับอันนี้โอ้โห ชิมคำมาเลอร์เทอร์เลย
เลอเลยค่ะ
ขออนุญาตก่อนนะปกติก็จะให้กินหัวนี่นิวนี่
ทำไมคะ
มีไส้ถั่วไส้งา
ปกติถ้าเป็นหัวเนี่ยมันจะเป็นกะทิ
ข้าวเหนียวดำ
จะอร่อยมากกว่า
เหรอคะอ่ะค่ะ
ไม่เป็นไรครับให้นางเอกสำรองกินนะผมขออนุญาตกินแบบนี้นะโอเค ชิมหนึ่งคำใหญ่ๆก่อนที่จะ ดูก่อนทำต่อแล้วก็เดินทางต่อต้องลงเจอนางเอกผมไหมเนี่ยน้องส้มอ่ะ
ข้าวแป๊บนึง
เอากินข้าวเอาน้องนางเอกมาด้วยโอเคดีเลยนะไม่เป็นไรอันนี้ผม present ก่อนเดี๋ยวรอเจอนางเอกก่อนเดินทางนะครับ เต็มปาก
อร่อยอร่อย
หอมมามาก หอมแล้วกะทิสุดยอด ลำครับลำ อร่อยลำแต้
แม่
มาเชียงใหม่เหรอ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคลิปการมาดู คุณป้าคุณแม่ทำข้าวหลามบ้าน โป่งกลุ่มที่เชียงใหม่ก่อนนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวข้อมูลต่อนะครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของ อันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนางเอกประจำคลิปนี้มาด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ ว่านางเอกท้องถิ่นจะเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ดูวิธีการนำเสนอรวมถึงการ present ของน้องเขาด้วยครับโอเคแล้วเจอกันนะครับ ขออนุญาตคุณแม่เรียบร้อยครับคุณแม่ใจดีมากค่ะยืมตัวนางเอกมาประจำการช่องอันแน่ออนทัวร์ครับรวมถึงขออนุญาตคุณเบียร์ที่มนที่จะยืมนางเอกวันนี้มาอยู่ในช่องของผมก่อนสัก1วันนะ ระหว่างรอนางเอกอีกคนนะครับน้องกวางไม่มาสักทีนะต้องเอาน้องเพื่อนน้องกวางซึ่งเป็นนางเอกที่เคยออกคลิปด้วยกันมานะ
อ๋ออันนั้น เคยออกกับน้องเอมอยู่คนหนึ่ง
มีด้วยนะ
ยังไม่เคยออกด้วยกันครับ
อ๋อไม่เคยเจอน้องกวางเลย
แต่ อ่า ไม่ได้ออกคลิปด้วยกันแต่ว่ารู้จักกัน
รู้จักกันได้ อันนี้คือ
น้องกวางรู้จักกันน้องกวางอ่ะ
เจ้า
นั่
เรื่องเดียวกัน
เจ้า
งฝั่งไหนนั่งฝั่งนู้นไหมหรือฝั่งนี้อ่ะพี่ขอนั่งฝั่งนี้แล้วกันนะคุณเบียร์จะนั่งกับผมก็ไม่ให้สาวๆนั่งหน้าก็ได้แล้วแต่นะ
เอาดีกว่าจะได้สัมภาษณ์กันได้ด้วย
โอเคได้ครับ
สัมภาษณ์กันได้ด้วยครับ
งั้นขออนุญาตขึ้นรถเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณแม่คุณป้าไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอ้โหน่ารักมากครับที่นี่
กลับมาสัมภาษณ์ป้าอีก
ครับถ้าไม่มาไม่รู้ว่าคนที่นี่น่ารักเนี่ยโอ้โห โอเคครับขอบคุณครับไปแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่น้องเขาบอกว่าให้ลงตรงนี้คืออะไรน้องส้มคืออะไร
ใช่ค่ะ คือทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ทางเข้าหมู่บ้าน
โอ้โหลง
น้ำโก้งเหรอน้ำโก้ง
เจ้า น้ำโก้งเจ้า
เริ่มไหนป้ายครับ
ไปนี่ค่ะ Jungle
อ๋อเนี่ย
Jungle Fight อ๋อ
Fight ใช่
Jungle Fight
เจ้าแม่นละค่ะ
มันคืออะไรครับว่า Jungle Fight
มันคือที่แบบเป็นห้อยโหนน่ะเจ้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ พี่ไม่เห็นเลยเนี่ยพอดีพี่นั่งข้างหลังไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่าน้องส้มต้องเป็นคน
เจ้า
present ให้พี่ดูให้พี่ฟังด้วย
เดี๋ยวไอจะต้องไปห้อยโหนไงค่ะ
ป๊าดขนาดนั้นเลยนะ พี่ไม่ได้เกิดมาเป็นลิงนะเนี่ย <laughs> พี่ส่วนใหญ่พี่เวลาไปไหนนะพี่ก็จะให้นางเอกเป็นคน นำทางแล้วก็เป็นคนห้อยโหนเองไม่ใช่พี่ห้อยโหนนะ
ห้อยต่อท่านเคยห้อยค่ะ ด่านที่3ให้เจ้า ให้แตกเจ้าพลิกมาจากไหนกลับมาได้ที่ 22ฐาน
อ๋อ เนาะ เดี๋ยวได้ไปดูบรรยากาศด้านในครับ ใช่ตรงนี้เปล่า
ไม่ใช่
นางเอกยังจำทางไม่ได้ครับตอนนี้นางเอกกำลังรื้อความจำอยู่ครับ
ดีออกมาคนเดียวแล้วน่ะ
โอ้ย
โอ้ จริงใจได้เหมือนกัน
ไม่ค่อยมีรถสวนเลยนะแล้วก็อย่างทาง
นี่ไงเลี้ยวเข้าหน้าเนี่ย
ค่อนข้างมีแต่ต้นไม้เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยก่อสร้าง
กำลังก่อสร้างไปได้ปะเนี่ย
ไปได้เลี้ยวซ้ายในการน้ำโก้งอ่ะ
อ๋อน้ำโก้งนี่เลี้ยวซ้ายโอ้โหดูบรรยากาศครับ
น้ำโก้งเลี้ยวซ้ายนี่เจ้า
อ๋อ
นี่ค่ะ
กำลังก่อสร้างแต่ไม่เป็นไรค่อยๆไปได้ครับ
เจ้าก็ค่อยไป
สวยอันนี้เป็นอุทยานแล้วเป็นอะไรโอ้โหบ้านใครเนี่ยสวยจังเลย
เป็นอะไรอย่างอ่ะ
น้ำโก้งนี่คือเป็นหมู่บ้านหรือเป็น
เจ้าเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับเนี่ยผมคนเชียงใหม่ผมยังไม่เคยมาเหมือนกัน
โอ้โห เนาะ แต่สวยอะดูดีดูบ้านหลังนี้สวยมากเลยอะแล้วดูมีแม่น้ำมีน้ำไหลผ่านโอ้โห
ก็จะมีรถตู้ สวนมา ต้องเตะแกตลอดเลย
ของดี ของดีเชียงใหม่นะเนี่ย
เนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้สาวท้องถิ่นนำมาผมจะไม่รู้เลยครับที่นี่สวยมากเป็นบ้านคนแล้วมีแม่น้ำลำธารไหลผ่านสุดยอด โอ้ยบ้านสวยเว้ย วิวดีครับ แต่ว่าจากตรงนี้ไปบ้านน้ำโก้งไกลไหมปะไกลไม่รู้ต้องถามนางเอกไกลตรงนี้จากนี้ไปไกลไหม
ประมาณ 20 นาที
20 นาทีเลยโอ้โหนะ
เจ้า
เอาเป็น
ก็ค่อยๆไปเพราะจะมีรถตู้สวนมา
พิธีดีกว่านะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงไปดูบรรยากาศด้านเข้าหมู่บ้านอีกทีครับตรงนี้เป็นแค่ทางลงใน ตรงทางไปบ้านน้ำโก้ครับผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยเพราะว่าธรรมชาติและบรรยากาศที่ โดนใจเลยครับเพราะว่าอากาศเย็นๆนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของนางเอกสาวนำทางน้องส้มนะแล้วก็คนเบียร์ทิตมนและผมอันแน่โทรกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับที่ขาดไม่ได้เลยคือพรีเซนเตอร์นางเอกสำรองขับรถอยู่ครับ ไม่น่าเชื่อ
สตรองที่สุดในรถ
<laughs> โอเค
นางมีขับขึ้นเจ้า
ได้โอเคครับเส้นทางเดินทางนี้ไม่ง่ายนะดูสาวนางเอกสำรองผมขับมาสุดยอดมากครับเห็นไหม
เก่งระดับ10
น่าจัดไปครับ <laughs> สำนักสงฆ์บ้านพอดครับก็เป็นทางขึ้นวัดด้วย สาธุสาธุ จริงๆแล้วผมดูว่าเขาน่าจะเป็นที่นั่งของคนที่เดินทางขึ้นมาที่นี่แล้วก็สลักพักจุดที่นี่ครับเพราะว่าตรงนี้เดินทางขึ้นเขาสูงเห็นไหม คือปกติแล้วถ้าเราเดินทางมาที่สูงปกติจะมีที่จอดพักรถพักคนเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เขาทำไว้ของสำนักสงฆ์ที่เขาได้มา ปฏิบัติสำนักสงฆ์นี่คือเขาจะมาปฏิบัติธรรมแล้วมีพระอยู่ใช่ไหมครับ น่าจะมีพระอยู่ด้วยนะใช่ไหมต้องถามคนท้องถิ่น
เจ้า ค่ะมีเจ้า
แต่พี่ไม่เห็นตัววัดหรือว่าตัวสำนักสงฆ์มันมีแต่ป้ายก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นไปอีกใช่ไหม
เหมือนเปิดใหม่อะเมื่อก่อนส้มบ่เคยหันนะคะ
อ๋อนี่มันจะมาแล้วนี่ครับเราดูทางได้ยินเสียงล้อรถขูดกับพื้นไหมครับฟรีเลยนะ ทางเล็กมากครับรถสวนทางลำบากมากเลยก็ขับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึง เห็นไหมเอากล้องชูไปนอกรถจะเห็นเส้นทางที่เดินทางจริงเห็นไหมครับไม่ง่ายครับมาคนเดียวเสียวแต่เกิดมาหลายๆคนก็อุ่นใจอยู่นะ โอเคครับตรงนี้ยังไม่ใช่ใจความสำคัญเท่ากับข้างบนที่เขาบอกว่าจะมีกิจกรรมแบบ adventure ให้ผมได้ท้าทายให้ผมได้ลองครับ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว
ได้กา
รายการน้องส้ม
เปิดโต๊ะ
เป็นไรน้องส้ม
ติดฝุ่น
อ๋อปาร์ตอ๋อโอเคนึกว่ากลัวคิดเหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดกระจกครับเจอการเดินทางของผมครั้งหน้านะครับผม ถึงแล้วครับบ้านน้ำโค้งมีป้ายบอกชัดเจนครับหมู่ที่2ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับเรากำลังเข้าใกล้เขตบ้านน้ำโค้งเรียบร้อยแล้วครับ
นี
นี่ครับดูป้ายเห็นไหม
่ น้ำโค้ง
โค้งได้ก่อน
โค้งมากค่ะ
แล้วนี่ไปไกลไหมจากป้ายเนี่ย
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะถึงแล้วนะ โอเคครับเส้นทางไม่ใช่ง่ายนะแต่ก็เป็นเส้นทางปูนก็โอเคอยู่นะไม่ลื่น แต่มีหลุมแล้วนะ
หลุมละเริ่มคุกคาน
โอ้หลุมลึกด้วยเริ่มขรุขระแล้ว โอ้โหนี่ครับ
เป็นกำลังใจให้คนตีแฝงถนนเลย
น้องส้มน้อง
ทางชัน
จะถามนางเอกสำรองชื่ออะไร
น้องส้ม
น้องเอี้ยงน้องเอี้ยงน้องเอี้ยงมาบ่อยไหม
ไม่เคยมา
มาครั้งแรกเลย
บ่เคยมาจ้า
ไล่กันหมดเลย
แล้วน้องส้มมาบ่อยปะ
น้องส้มมาได้2-3 รอบแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่ง 2-3 รอบนะโอ้โหเฮ้ย้
เจา
ฟังเสียงรถท่านอื่นเลย
ก็เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อน
ได้อยู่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 
เข้าปีนักไง
ฟังเสียงรถตั้งหลักก่อน
ลุ้นเหมือนกันเลยนะ
ใจเย็น เงียบทุกคนเงียบครับเราส้มก้มหน้ายิกเลย
ลุ้นเลยนะ
ใจเย็นๆพี่เชื่อมั่นในคนขับไปมือ
ใจของมันเยอะลืมเอาของลงเนาะ
เออ
ของเอียงอะ
ได้ได้
เออเนาะ
เต็มหลังพุ่น
นี่ครับขึ้นแล้วนะแต่ที่สุดก็ผ่านไปด้วยดีนะไม่เป็นไรนะ
มีแรงสูง
ใช่ใช่ คุณแน่มาต้องมีความตื่นเต้นครับผม
ใช่เสี่ยวตลอดทางเลย
ถ้ามาแล้วไม่มีความตื่นเต้นนี่ไม่ใช่อันแน่ออนทัวร์ครับ
ใช่แล้ว
มีความบลึกคือคักเจ้า
เดี๋ยว
ค่าคือเจ้า
ลึกคือคักคือ เป็นหลุมเป็นบ่อ
ภาษาเหนือหรือภาษาอะไรมันลึกคึกคักเนี่ย
ภาษาเหนือเจ้าบลึกคึกคักเจ้า
จริงๆ อ๋อนะเพิ่งจะรู้นะครั้งนี้ครั้งแรกนะถ้าไม่ได้เจอน้องส้มพี่จะไม่รู้คำอะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจที่น้องส้มบังคับผมเล่นเลยนะแต่ว่าน้องส้มไม่เล่นนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะปกตินางเอกสาวต้องเล่นพี่จะบังคับน้องส้มน้องส้มจะกล้าเล่นไหมเนี่ย
ปากกาพวกส้มเคยเล่นแล้วเจ้า
เหรอ
ให้ส้มให้กา
โอเคทางยังชันอยู่เว้ยเฮ้ยนะ
ก็ปี้
ลุ้นไปพร้อมๆกันต่อนะ
ก็แบบ
โอ้ตัวนี้ชันที่เป็น
ก้อยอ่ะ
ได้ขึ้นได้เอาลงบ่
ก้อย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 
ลงบล็อก
นะคนอ่ะ
ลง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 นะครับโอ้ได้ลงแล้วทางชันที่เป่งเลย
หลายคนเนาะ
เออครับลงครับโอเคลงก่อนครับทางชันมาก ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวนะปิดประตูนะทางลื่นครับดูโอ้โหชันมากโอ้โห ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งลำหน่อย ถอยตั้งลำค่อยๆถอยไปครับ ค่อยๆเอาค่อยๆเป็นเอาตรงปูนะเหยียบปูอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบพื้นเนี่ยครับออกมาทางเลี้ยวออกมาทางเบี่ยงทางนี้หน่อยข้างกลางเลยครับ นะเอาค่อยๆค่อยทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยโอ้ลื่นลื่นเบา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 
เดี๋ยว
ลงมาได้มันไหลอ่ะ
อ๋อ
มันต้องดันไหมอ่ะเดี๋ยวนะ
ลองซบถือกล้องลองซบถือกล้องทีเอาแค่นั้นแหละถือให้นักก็ไปยิงนั่นแหละเดี๋ยวนะผมขอล็อกด้าน
หนึ่งสอง
อุ้ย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  โอ้
เดี๋ยวไหลไหลไหลลงมาไหลลงมา
ไอเบียร์ถอยแล้วมันลงมาจะได้
เอาลงไปลุมหมอเนี่ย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 ตึ้งตะเนี่ยอันนี้มันจิ้งไปอ่ะ
ให้มันเหยียบพื้นทรายครับ
อันนั้นปล่อยไหลลงมาเบาๆเบาๆปล่อยเร็วเบาๆเบาๆ
ทีละหน่อยทีละหน่อยอย่าปล่อยเร็ว ค่อยๆเบรกหน่อย
ได้แล้ว
ค่อยได้อยู่ค่อยได้อยู่ได้อยู่รถจะจอดแต่นี้จะเดินไปดิ ได้อยู่มั่นใจฝีมือน้องเองอยู่
ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่ ได้
ดูหน่อยครับพอดีทางมันชันมากเลยอ่ะ มันน่าจะต้องอัดขึ้นไป คนน่าจะหนักด้วย ได้อยู่ได้อยู่ ลองดูถ้าอัดขึ้นไปไหวไหมคนเดียว
แต่มันทำไมมันใส่เกียร์แล้วไม่
ต้องใส่เกียร์ตัว2หรือตัว L ป่ะนะขอดูเกียร์นะครับ อ๋อเออไม่มีจริงไหมมันเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้ว
ปีมัน
มันต้องใส่ตัว B ป่ะ
ขนาด
อ่าบาบาบาต้องตี ไปเลยอัดเลยก็ได้ วิ่งตรงกลางๆครับมันได้ไม่ฟรี <laughs> ได้ลุ้นตลอดการเดินทางครับเป็นไง
สุดยอด นี่ครับมันเหมาะกับคุณแน่มาก
ไอ้อันนี้กับหมอนนั่น
ไม่เป็นไรชอบอยู่แล้วนะมีนางเอกมาด้วยไงก็ไม่เหนื่อยหรอกวันเนี้ย
หมอนล่าง
ไม่เหลือมอนล้านน้ำกัน
นะ เนาะ
นี่ยิ่งกว่ามอนล้านนะเนี่ย
แต่อันนี้แถวโวยนะ
โอ้ทางชันครับรถเก่งมาคนเยอะๆนี่ต้องดูเป็นตัวอย่างเลย
งั้นเดินดีกว่าเนาะลงดีกว่า
เดินได้ครับแล้วดูรถค่อยๆคานไงต้องนั่งคนเดียวครับที่เหลือเดิน
วันนี้ได้มีโอกาสที่กับคุณแน่แล้วผม
สุดยอด นี่ไงเจอนางเอกของคุณเบียร์พามาเหนื่อยเลยนี่ไงใครที่เป็นนางเอกของผมต้องทรหดอดทนแบบนี้ไงน้องส้ม นะ
โอเคครับโอเคครับเยี่ยมครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับวันนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถดีกว่าครับรถจอดตรงเนินแล้วก็ไปกันดีกว่า มีวัดด้านล่างครับ
มีว่าเจ้า มันจะแผ่วแล้วอ่ะ
โอ้โหเราอยู่บนที่สูงแล้วเห็นวิว
โอ้ที่สูงเนี่ย
ด้านบนเขา
สวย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 
โอ้โห
แทบจะเสมอกันเลยนี่ครับดูวัดด้านล่าง
วัด
เป็นวัดด้านล่างไม่แน่ใจมีหมู่บ้านหรือเปล่าถ้าอยู่โซนวัด
มีเจ้าตรงนี้แหละเนี่ยถ้าเราจะไปกระโดดต้องเตียวผ่านวัดค่ะ
หมู่บ้านเต็มเลย อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นสถานีแรกอ่ะ
เราเข้าโซนหมู่บ้านแล้วเห็นไหมหมาเหม่อมาต้อนรับเราเต็มที่เลย
ปีไทยเขาไทยอย่าพ่นตบซอกมาเห็นแล้วนี่เพราะว่าต้นรู้สึกมันมีแล้ว
โอ้ ทางขึ้นตรงนี้ก็ต้องโอ้ยโทษคุณเบียร์
เอาไม่เป็นไรครับเป็นไรครับ
ทางขึ้นตรงนี้ก็น่าจะชันอยู่เราก็อาจจะต้องเดินตรงนี้แหละ
ใช่ทางขากลับนะครับ
ใช่เนี่ยชันเลยเนี่ยดูแล้วนะเดี๋ยวต้องเดินอีกหน่อยครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับผมขออนุญาตเดินกันดีกว่านะ <laughs> ไม่งั้นสงสารรถ <laughs> สงสารคนขับ
โอ้ชันจริงเลย
ชันจริงๆดูโอ้โหชันมากเดินไกลดู
จันจันจัน จัน
เห็นไหมเอาดูตอนลงก็พอตอนขึ้นนี่ไม่ต้องคุยเลย
เอาลงแล้วกัน
ส้มหนังได้อยู่ผู้ชายน่ะ
ได้เดี๋ยว
เออ
เราสองคนก็ได้ครับ
ใช่ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เห็นไหม แต่ถ้าเกิดรถคุณ
พี่เอียง
เอี้ยงมาได้เนี่ยก็นะคนอื่นก็มาได้นะโอ้
ครับ
แถวแล้วแถวแล้วนี่แหละหมู่บ้านน้ำ
รถตู้มาเต็มแล้วโอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
โค้ง
ถึงแล้
ถึงแล้ว
ว
ได้ความตื่นเต้นระหว่างทาง
Jungle Fly นี่
นี่ไงไอเนี่ยออฟฟิศของจังเกิลไฟ
ถึงแล้วครับผม
เราจะต้องมา adventure ที่นี่ครับแต่ค่าบริการเท่าไหร่ไม่รู้ต้องให้นางเอกสาวเป็นคนนำทางและพาไปติดต่อประชาสัมพันธ์แนะนำทุกอย่างเลยระหว่างนี้ชมหมู่บ้านก่อนแล้วหาที่จอดรถก่อนก่อนที่จะเดินทางมาเที่ยวชม
ค่ะ ตรงนี้กินข้าวนี่กินข้าวนี่
หมู่บ้านเป็นทางการนะครับอ๋อมีที่กินข้าวด้วยดูนี่ครับเป็นที่เที่ยวที่หลายคนไม่รู้จักและไม่เคยมาครับถ้ามากับมาแน่ทัวร์นี้ต้องได้ผจญภัยได้เห็นรูปแบบแนวนี้เลยครับเห็นไหม ร้านอาหารก็เป็นร้านแบบ
จอย
ชาวบ้านเลยเห็นไหม โอ้คล้ายๆอ๋อคล้ายๆแบบ
จอยจอดรถไหน ไอ้โทนจอดรถไหน
โอ้ กินข้าวก็ทำเป็นคล้ายๆโรงแรมเลย
วัดเหรอพี่
วัดเลยวัดเลยวัดเลยเดี๋ยวเดินชมหมู่บ้านมาด้วยเราจะได้เห็นอะไรต่างๆมากมายด้วยนะครับคุณเบียร์เอารถมาจอดตรงบริเวณภายในสำนักสงฆ์นะผมก็ได้นางเอกสาวสวยนำทางครับน้องส้มนะสาวเชียงใหม่แต๊ะๆนะ
แต่เจ้า
ก็วันนี้จะมาเป็นพรีเซนเตอร์นำทางผมมาเที่ยวที่นี่ครับแล้วก็น้องส้มเนี่ยจะพาไปดูสำนัก ไอ้ที่ออฟฟิศที่เขาจัดกิจกรรมใช่ไหม
เจ้าออฟฟิศของ Jungle Fight
Jungle Flight ว่ามีอะไรมั่งนะ
ค่ะ
คือตรงนี้คือน้องส้มเขารู้ว่าผมชอบแนว adventure ผจญภัยเขาเลยอยากให้ผมมา แบบคล้ายๆ trekking ให้รู้สึกได้รู้สึกถึงความเสียวกับการเดินทางมาบนนี้เพราะบนนี้คนรู้จักน้อยแล้วผมก็จะมาเที่ยวแบบอะไรที่เป็นธรรมชาติและแนวแบบ nature อย่างนี้รวมถึงได้เห็นบ้านเก่าๆแล้วก็ชุมชนน้อยๆเล็กๆที่อยู่ห่างไกลในตัวเมืองครับที่คนหลายคนไม่เคยเห็นนะ ก็บ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้เห็นไหมอันนี้คือเป็นบ้านหลังเก่าๆที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งหรือยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากสักเท่าไหร่เท่ากับบ้านปูนโดยทั่วๆไปนะเห็นไหมแต่ว่าบางบ้านอาจจะมีการทาสีสันหรือทำประตูใหม่ก็จะทำให้ ที่นี่ ทำให้บ้านหลังนี้ดูใหม่ขึ้นนะที่นี่ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิมๆอยู่เห็นไหมครับดูศาลพระภูมิอะไรก็ยังเป็นศาลพระภูมิไม้เห็นไหมครับ แล้วเราเดินทางไปบริเวณ ออฟฟิศ Jungle Flight ดีกว่าครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างผมก็อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกรวมถึงได้เห็นอะไรต่างๆมากมายรวมถึงบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวที่นี่ครับกับพรีเซนเตอร์สาวสวยของผมในวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต เดินทางไปบริเวณตรงสำนักสงฆ์แล้วก็ไปดูกิจกรรมตรงนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์ครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางในครั้งนี้นะครับเส้นทางการเดินทางของหมู่บ้านน้ำโค้งก็ยังคงดูแบบเอกลักษณ์ดีนะธรรมชาติได้ยินเสียงนกกระหลอดร้องแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะมันเป็นอะไรที่ได้ feel ความรู้สึกที่ผมบอกเลยว่าแบบนี้แหละที่ผมกำลังตามหาอยู่ วันนี้มีร้านค้าแล้วก็มีร้านอาหารที่ผมเห็นผมรู้สึกว่าเอ้ย นะมันก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการมาเที่ยวที่นี่ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาที่กินแต่ว่าที่พักนี่ยังไม่ชัวร์ต้องให้น้องส้มเป็นคนให้ข้อมูล นะ เห็นไหม แล้วก็วิวที่เรากำลังจะเข้าไปตรงนี้คือเป็นวิวของร้านอาหารไม่แน่ใจเป็นของ Jungle Flight หรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันได้ feel มาก นะส้ม แนะนำพี่หน่อย ตรงนี้คือเป็นร้านอาหารของใครอะของ Jungle Flight ด้วยไง
เดี๋ยวแป๊บนึงร้อยนี่ร้านอาหาร
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่เขาเจ้าของ
ร้าน เจ้านี่
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> แล้วต้องให้พรีเซนเตอร์ผมนำทางไปนะก็ติด
เจ้า
คุยได้บนเลยอันนี้เป็นร้านอาหารใช่ป่ะ
ค่ะเป็นร้านอาหารเจ้า
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้ามาชมเลยครับ
ก็เป็นบุฟเฟ่ของแขกที่มาค่ะ
อ๋อ
มากระโดดแล้วก็มากระโดดเสร็จก็จะมากินข้าวที่นี่ค่ะแล้วก็จะมาชมวิวตรงนี้
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็น อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นของฝรั่งนะ
ค่ะใช่คนไทย
ถ้าคนไทยไม่ค่อยกินหรือไม่ค่อยรู้
กินมีรู้อยู่ก็มากินถ้าใครมาแอวเจ้า
ก็มีมาบ้าง นะ โอ้ แต่ดูดิ วิวด้านล่างสวยครับ แล้วผมอยู่บนจุดสูงสุดจุดหนึ่งเลย
ตรงนี้คือเส้นที่เขากระโดดกัน
ไม่มีสลิงพาดผ่านเลยอะ
รอบนี่เลย นู่นรอบนู่นเลย
รอบนู้นเลย อ๋อ มันจะมีรอบนี้แล้วก็มาจบการที่การกินข้าวตรงนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับใช่ป่ะ
เจ้า
อ๋อ รู้แล้ว นะ ดูบรรยากาศที่นี่ครับ แล้วก็ดูธรรมชาติที่นี่ครับ ค่อนข้างดีเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนไทยหลายคนมาหรือยัง ผมมาครั้งแรกครับ ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะ ที่สำคัญจะได้กระโดดรอบไอ้ตรงเขาที่เขาบอกว่ามันจะเสียวครับ เป็นสลิงล้อมรอบที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องส้มนะ ไปพักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบริเวณจุดบริการว่าที่นี่เขาคิดค่าบริการยังไง แล้วก็รวมถึงมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจและน่าเสียวบ้างครับ ผมสนใจมากเลยนะกับการมาเชียงใหม่ครั้งนี้ ปกติมาก็จะเข้าวัดช้อปปิ้งเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดการเดินป่าหรือว่าไปตั้งแคมป์เนี่ยผมน้อยมากครับที่เดินทางมาที่เชียงใหม่ ผมก็เลยอยากจะนำเสนอในสิ่งที่ผมคิดว่าผมกำลังตามหาอยู่ในประเทศไทยเช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ กับการเดินทางครั้งนี้เนาะ ยอดครับ